หลังจากที่ฝนนะครับ ตกต่อเนื่องนะครับ 3-4 วันนะครับ ก็จะมีน้ำขุ่นนะครับ ในระบบของประปาหมู่บ้านนะครับ เราก็เลยนะต้องมา ทางหมู่บ้านนะครับ ได้ทำจุดโบน้ำทิ้งไว้นะครับ เพื่อไล่ตะกอนที่อยู่ภายในท่อนะครับ ผมออกไปนะฮะ ก็ทำจุดโบน้ำไว้นะครับ ประมาณ 4-5 จุดนะในหมู่บ้าน
เปิดขึ้น เปิดได้สุด เออ ไอ้ที่มันเบาเพราะอะไรรู้ป่ะเรา
ไอ้ตรงนี้น้ำเบา
ไม่ใช่ มันเบาเพราะเราเปิดโบหมดไงเราเปิดโบไง แต่จริงๆคือ เดี๋ยว
โอ้โหมันดันออกมาดิ
ไม่ อันเนี้ยมันดันน้อยเพราะว่าเราเปิดหลายตัวไง
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปนู่นเดี๋ยวเวลาเราปิดไล่แล้วมันจะออกกระทุ้งออกมาอีก
เราต้องปิดไล่ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าโบอ่ะมันโบได้เทียร์สองเนี่ยมันถึงจะแรง ถ้าไม่งั้นน่ะ น้ำมันจะเบา
ก็ไล่โบน้ำทิ้งนะครับ น่าจะประมาณ 4-5 จุดนะในหมู่บ้านนะครับ ทางหมู่บ้านได้ทำการติดตั้งนะครับ จุดโบน้ำทิ้งไว้นะครับ เอาไว้สำหรับโบน้ำทิ้งเวลาน้ำขุ่นหรือว่ามีสีแดงหรือมี คราบตะกอน ตกตะกอนในระบบประปาหมู่บ้านนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการช่วยได้นะครับว่า อีกหนึ่งทางนะครับ ในการแก้ไขปัญหาน้ำขุ่น
อ๋อ
โอ้
เนี่ยถ้าไปไล่ปิดอยู่นี้ก็ได้เดี๋ยวไปไล่ปิดให้
นี่ตะกอนออก
แต่ว่าไอ้ตรงนั้นอะ ที่ยายเขาโบมามันแดงเถือกเลยนะแดงผมเห็นได้ชัดมาก คือแดงกว่าใครเขาเลยแล้วก็เปิดมาคือแดงแดงมากใช่ไหมเป็นโคลน
นี่ไง
เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ก็มีอะไรเห็นไหม
เออ เยอะ
เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ก็มีอะไรในนะ อืม จ้า
นี่ไง
นี่ เนี่ย
นี่นะครับตะกอนที่อยู่ในท่อนะนี่จะได้รับการกระทุ้งออกมา
อืม
ถ้าหมู่บ้านไหน มีการ มีท่อประปาควรทำที่เดน้ำเพราะว่าไม่งั้นตะกอนมันจะอยู่ในท่อ ถ้ามีการเดน้ำจะช่วยน้ำใสแก้ไขในการ ตะกอนที่ตกค้างในท่อครับ อย่างเช่นในบ้านเอื้อกระแสบนเนี่ยจะมีจุดเดอยู่4จุด เราต้องค่อยๆเดทีละตัวเพราะให้น้ำมันกระแทก ตะกอนออกจากท่อให้หมด ไม่หมดก็เหลือน้อยครับมันช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะในการน้ำขุ่นเพราะหน้าฝนเนี่ยน้ำทำยากมันโอกาสขุ่นมันสูงเพราะว่าฝนมันตกด้วยน้ำที่ฝนตกไหลลงมาบ่อที่ทำประปามันก็อาจจะมีตะกอนที่ติดเข้ามา เพราะว่าประปาของเราอ่ะยังไงมันก็มีตะกอนติดมาบ้าง หน้าฝนควรจะเปิดเดย์ครับ
ข้อดีและก็ประโยชน์ของลูกบ้านนะคะ ที่ คณะกรรมการหรือว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ทำการติดตั้ง แหล่งที่จุดที่โบน้ำนะคะหนึ่งเลย ปัญหาของเราก็คืออย่างที่บ้านเนี่ยอย่างที่บ้านแอดเนี่ยก็คือ ใช้เครื่องกรองน้ำ ถ้าน้ำไม่สะอาด แน่นอนว่าไส้กรองจะต้อง สกปรกแล้วก็เหลืองแล้วก็ได้รับน้ำดีไม่มีประสิทธิภาพไม่มีคุณภาพแล้วก็มีทั้งกลิ่นเหม็นอะไรอย่างนี้ แนะนำนะคะถ้าหมู่บ้านไหนที่มีปัญหาเรื่อง น้ำเป็นตะกอนน้ำเหลือง แนะนำเลยค่ะให้ ติดตัวโบน้ำแบบนี้ค่ะน้ำใส่แล้วแต่ ยังไม่ใส่อันนี้ควรนะคะ
หน้าฝนควรจะเปิดเดย์ครับ ครับ
อย่างเป็นหมู่บ้านจัดสรรอะไรอย่างนี้นะฮะหมู่บ้านจัดสรร
หมู่บ้านจัดสรรเนี่ยครับควรจะมี จุดเดย์อย่างน้อยสัก2 จุด
แล้วใครจะต้องเป็นคนติดตั้งให้หรือว่าทางหมู่บ้านต้องจัดการหรือยังไงฮะ
ก็ทางประปาครับทางประปาแล้วก็ทางหมู่บ้านช่วยกัน
อ๋อ
เวลาเดย์ก็คือเราชาวบ้านเราสามารถเดย์ได้
ครับผม
เหม็น
เลย เหม็นมีกลิ่นเพราะว่ามันต้องเดย์ออกไงถ้าไม่เดย์ออกอ่ะตะกอนมันก็อยู่ในท่อแล้วมันจะทำให้เหม็นด้วย